สวัสดีค่ะ ตาวฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้ตาวจะพามาดูกระบะ4ประตู ตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตขับเคลื่อน4ล้อราคาที่ 1,059,000 บาท มาดูว่าคันนี้มีแต่งอะไรกันบ้างเลย อย่างแรกนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะคะ เป็นของ Raptor V6 เขียน FORD แบบนี้ คันนี้คอนเซปต์เขาสีดำทั้งคันนะคะ แต่ตัวรถเขาจะเป็นสีเทาดำนะ ตัวนี้เขียน FORD แบบนี้เลย สีดำคลิปดำนะคะ ดำทั้งหมดเลย มาพร้อมกับไฟ mini light 3 จุดสีส้มแบบนี้นะคะ ตัวนี้ติดทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนเลย ส่วนทางด้านหน้าอาจจะหน้าตาแปลกไปสำหรับตัว Ranger นั่นเอง ตัวนี้เขาใส่ชุดแต่ง wild เข้าไปนั่นเอง ชุดแต่ง wild ตัวนี้ไม่ได้ถอดกันชนหน้าออกนะคะ แค่ครอบเข้าไปเฉยๆสำหรับตัวชุด wild นั่นเอง เขาจะมีความยาวทั้งหมดเลย แบบนี้นะคะ ตัวคางนี่ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ จะเป็นสีเงินหรือทำสีเป็นสีดำก็ได้ สีจะเป็นสีด้าน สีด้านหรือจะเป็นแบบสีเงาได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะคะ ไฟ C Cam เป็น signature สำหรับ Next Gen ทุกรุ่นเลยตั้งแต่ XLT ขึ้นไปทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ LED นะคะ 3 จุดจะ reflect กับตัวโคมทำให้ไฟมีความฟุ้งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ไม่แยงตาคันด้านหน้าแน่นอน ส่วนไฟเลี้ยวมีมาให้ในโคมแล้วเรียบร้อย ติดตั้งครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน ส่วนไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบอัจฉริยะนะคะ ถ้าหักพวงมาลัยทางขวา ไฟเขาติดทางด้านขวาทางด้านเดียว ไฟซ้ายเขาติดดับให้อัตโนมัติ ถามว่าติดทางด้านขวาด้านเดียวเพื่ออะไร เพิ่มแสงเวลากลับรถเพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนทางด้านข้างมีอะไรกันบ้าง ตัวนี้มาพร้อมกับชุด wild นั่นเองนะคะ ตัวคิ้วล้อ 4 ชิ้นนะคะ รวมกันชนด้านหน้าเป็น 5 ชิ้นนั่นเองนะคะ คิ้วล้อเขาจะเป็นแบบเรียบนะคะ จะมีความเว้าทางด้านนี้จะคล้ายๆกับตัว Raptor นั่นเองนะคะ เขียนโลโก้ Y อยู่ทางด้านนี้นะ ส่วนล้อตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะคะ ปกติตัวสปอร์ตเขาจะเป็นขอบ 18 นั่นเอง ตัวนี้เปลี่ยนใหม่เป็นขอบ 20 นะคะ offset 0 เขาจะไม่ล้นออกมาจากคิ้วล้อเลยนั่นเองสำหรับตัว offset 0 นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275/55 R20 หรือขอบ 20 นั่นเอง เป็นยางของ Cross Y นะคะ เป็น All Terrain ตัวนี้เหมาะกับทุกสภาพท้องถนน ยิ่ง All Terrain จะให้ความเงียบเวลาขับถนนดำนั่นเอง ตัวนี้ยก 2 นิ้วนะคะ เปลี่ยนปีกนกให้เรียบร้อยแล้ว เป็นปีกนกของโย่งสีแดงนะคะ เป็นปีกนกโย่งสีแดงถามว่าปีกนกจำเป็นต้องเปลี่ยนไหม ตาวแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่า เพื่อในระยะยาวเขาจะได้ไม่กินหน้ายางนั่นเอง ปีกนกปรับองศานะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร เทอร์โบเดี่ยวหรือซิงเกิลเทอร์โบ แรงม้าที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเทากราไฟต์มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนทางด้านข้างมีอะไรกันบ้างเลย ด้านบนเริ่มจากตัวราวหลังคานะคะ ราวหลังคาเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ กันสาดฟิล์มกรองแสงเบ้ารองมือเปิด ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนสติกเกอร์มีให้เลือกมากกว่า100ลายเลยทีเดียว ลูกค้าคงคอนเซปต์ความมินิมอลนิดหนึ่งนะคะ แฝงด้วยชุดเหล็กและชุด wild ทรงสไตล์อเมริกันนั่นเอง บันไดข้างตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นของ Hamer รุ่น Shadow ที่มาพร้อมกับตัวกันลื่น ตัวนี้จะเป็นเม็ดทรายนะคะ และยังระบายน้ำได้ดีด้วย เพราะด้านบนเขาจะเป็นรังผึ้งเล็กๆนิดนึงนะ และก็ตรงนี้ เวลาลูกค้าเดินทางต่างจังหวัดหรือว่า ไปที่มืดๆเนี่ยเปิดประตูเขาจะมีแสงสว่างส่องมาให้นะคะ เพื่อความปลอดภัยในการขึ้นรถนั่นเอง ส่วนทางด้านหลังมีอะไรกันบ้างตัวนี้จะเป็นตัว roll bar นะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมสำหรับตัว roll bar รุ่น Warrior ของ Hamer นั่นเอง เขาจะเป็นรังผึ้งมีความใหญ่นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 และสปอตไลท์2ดวงนั่นเอง เวลาเปิดไฟถอยหลังเขาจะมีความสว่าง มาก ๆ เลยนะคะ ส่วนทางด้านท้ายครอบไฟท้ายติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวสปอร์ตบ่งบอกถึงรุ่นรถนะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 กับตัวรถมีมาให้อยู่ที่ฝาท้ายฝากระบะนั่นเองนะคะ โลโก้ฟอร์ดตัวใหญ่ๆตัวนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ เปลี่ยนกันชนใหม่เป็นกันชนของ Hamer นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Nova Series นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟถอยหลังนะคะ ที่เป็น LED นะคะส่องสว่างมากๆเลยเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนั่นเอง มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงสามารถลากจูงได้นะคะ ส่วนตรงกลางสามารถติดตั้งเป็นปากนกแก้ว หรือหัวลูกบอลสำหรับลากจูงรถเจ็ตสกี หรือรถบ้านนั่นเองนะคะ ตัว Hamer บอกนิดนึงว่าเหล็กเขามีความหนาถึง 3 มิลเลยทีเดียวนะคะ ให้ความแข็งแรงกับตัวรถนะคะ และตัวกันชนท้ายเขายังโอบเข้ากับตัวรถนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปดูด้านในนิดนึง สำหรับตัวสปอร์ตขับเคลื่อน4ล้อ ตัวสปอร์ตนะคะ ภายในเขาจะคงความดำนะคะ ขึ้นชื่อว่าสปอร์ตเขาก็ต้องมีความดำนะ แล้วก็ตัวนี้ หน้าจอเป็นหน้าจอ 10 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Sync 4A นะคะ ก็คือเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้นะคะ touch screen ได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมด แอร์แยกอิสระซ้ายขวานั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับ Wireless Charger หัว Type A Type C นะคะ ตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อมี โหมดให้เลือกก็คือ 2 High 4 High และ 4 Low นะคะ ตัวนี้สามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะคะ ถึง 6 ระดับเลยนั่นเอง ตัวนี้มาพร้อมกับ push start นะคะ พวงมาลัยอีกนิดนึง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มีน้ำหนักเบา ผู้หญิงขับได้สบายแน่ๆนะคะ แต่ถามว่าเบามันอันตรายไหมไม่อันตรายนะ ขับเพิ่มความเร็ว พวงมาลัยเขาหน่วงให้อัตโนมัตินั่นเอง ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถหล่อๆแบบนี้นะคะ หรืออยากแต่งแบบไหนที่เป็นแนวของคุณ สามารถโทรหาตาวได้ที่ 094 263 9626 หรือทัก inbox มาหาตาวได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ยังไงตาวรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นิดนึง วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ